สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีนเช้าบ่ายวันที่สิบธันวาคมหกสี่นะพี่น้องเนาะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนเหมือนเดิมค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนเราคำนวณวันที่สิบเนาะพี่น้องเนาะเราไปดูวันที่เก้าก่อนนะคะแตกวอเนาะค่ะเนาะ วันที่เก้านะคะพี่น้องจะให้เด่นรอบเช้าแปดและเจ็ดนะคะพี่น้องคะ บนมาสี่ สอง สองล่างเจ็ด หกนะคะพี่น้องเข้าคู่เจ็ด หกนะคะเจ็ด หก ไม่ต้องกลับเนาะพี่น้องเนาะ รอบบ่ายนะคะ จะให้เด่นสี่กับสามพี่น้องคะ บนมาเจ็ด แปด เจ็ดล่างสี่ หนึ่งนะคะเข้าสี่เนาะพี่น้องเนาะสี่ หนึ่งใจไม่ได้จับคู่ให้นะคะพี่น้องคะเข้า เข้าสี่นะคะเด่นสี่นะคะมาค่ะพี่น้องมาดูของวันที่สิบค่ะ วันที่สิบธันวานะคะใจจะคำนวณรอบเช้าก่อนนะคะ ใจจะเอาผลการออกรางวัลเก้าธันวารอบเช้ามานะคะบนและล่างนะคะบนสี่ สอง สองล่างเจ็ด หกนะคะพี่น้อง สี่บวกสองบวกสองบวกเจ็ดบวกหกได้ยี่สิบเอ็ดนะคะลบหนึ่งเหลือยี่สิบลบหนึ่งเหลือสิบเก้านะคะ จับตัวเด่นเหมือนเดิมค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะพี่น้อง จับหาความน่าจะเป็นนะคะศูนย์นะคะ จะมักศูนย์เก้านะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์ห้านะคะ กับศูนย์หนึ่งพี่น้อง เก้านะคะพี่น้องจะมาเก้าสอง เก้าหก เก้าห้า เก้าแปด เก้าเจ็ดค่ะ พี่น้องก็ ชอบนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะพี่น้องอันนี้คือ ใจคิดวิเคราะห์เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเข้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ มาดูของรอบบ่ายนะคะ จีนบ่ายนะคะ เจ๊ก็จะผลการออกรางวัลวันที่เก้าธันวารอบบ่ายมานะคะ บนและล่างนะคะ บนเจ็ดแปดเจ็ดล่างสี่หนึ่งนะคะพี่น้อง เจ็ดบวกแปดบวกเจ็ดบวกสี่บวกหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ดนะคะลบหนึ่งเหลือยี่สิบหกลบหนึ่งเหลือยี่สิบห้านะคะ จับตัวเด่นสองตัวค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องอยู่ที่หกและห้านะคะ ลุงตะสีปากกานี่แหละพี่น้อง หกนะคะพี่น้องจะมาหกหนึ่งนะคะหกหนึ่งนะคะ หกสี่ หกหก หกเจ็ด หกแปด หกศูนย์นะพี่น้อง พี่น้องก็แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ชอบนะคะ อาจสิหลายตูแน่เนาะพี่น้องเนาะเลือกเอาค่ะห้านะคะ เจมาค่ะหกค่ะพี่น้องห้าหก ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เจกเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ